ความสุขอาจจะหาซื้อไม่ได้แต่สามารถสร้างได้ ถ้ามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ที่ Green Bell Wellness Center ศูนย์บริการสุขภาพแบบองค์รวมแห่งใหม่ใจกลางเมือง ให้บริการดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวม ช่วยสร้างความสุขได้ในแบบของคุณเอง ภายใต้แนวคิด The First Wealth is Health การมีสุขภาพที่ดีคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้ว่าร่างกายและจิตใจเนี่ยมันสัมพันธ์กัน สุขทางกายเนี่ยค่ะมันจะต้องมีสุขทางใจด้วย ก็เลยคิดว่า Green Bell Wellness Center ที่นี่จะไม่เพียงแค่ ดูแลความสวยงามนะคะ เราจะดูแลเรื่องความแข็งแรงปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของ จิต นะคะแล้วก็จะเรื่องของความวิตกกังวลหรือปัญหาที่ทำงานหรือว่าออฟฟิศซินโดรมเหล่านี้เนี่ยถ้าเราช่วยแก้ปัญหาให้เขาที่เขาบอกว่าเพียงแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนไป เพราะนั้นถ้าเผื่อเรามีผู้ที่รู้มาเปิดทางให้เราเนี่ยเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
So my role in uh, Greenbelt Medical Clinic, uh, I have to make sure the daily operations running well. Clinically, uh, they're my staff, my physiotherapists know what they're doing and ensuring quality, make sure that it runs well, not just services, but the quality in clinically as well.
อันดับหนึ่งที่หมออยากให้ทุกคนให้ความสำคัญนะคือการดูแลสุขภาพนะคะ อย่างที่สองเราถึงค่อยออกมาดูแลภายนอกก็คือเป็นเรื่องของผิวพรรณความสวยความงามค่อยเป็นลำดับถัดไปนะคะจริงๆการดูแลสุขภาพเนี่ยจะทำให้เราอ่ามีชีวิตที่มีคุณภาพนะแล้วก็ป่วยน้อยนะคะป่วยช้าค่ะ
Green Bell Medical Clinic และ Green Bell Wellness Center พร้อมให้บริการด้านสุขภาพความงาม และกายภาพบำบัด ด้วยการบริการระดับพรีเมียม เน้นเรื่องการป้องกันมากกว่าการรักษา